สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แม่แหลมนะคะ
And this is Oki.
เรากำลังอยู่ในรายการ
True Crime in Texas.
ค่ะอยู่ในเท็กซัสล่ะค่ะคราวนี้นะคะ แล้วเราก็อยู่ไม่ไกลแม่แหลมกับโอกกี้อยู่กันที่ยูสตันนะคะ แต่วันนี้เราจะไปออสตินเดี๋ยวเราต้องขอบคุณท่านผู้ฟังก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะเริ่มเรื่อง ก็ขอบคุณทุกท่านนะคะที่ให้ความสนใจแล้วก็มีให้ subscribe แล้วก็คอมเมนต์ให้เราตลอดเวลาเราก็ยินดีที่จะรับฟังความคิดเห็นของทุกท่านนะคะ ก็ช่วยกันแนะนำนะคะ เราจะได้ทำรายการดีๆเอามาเป็นเพื่อเป็นประโยชน์กับพวกเรากับเดย์ต่อไปนะคะ โอเคค่ะ เราเริ่มได้แล้วว่าเราจะไปที่ออสตินนะ ออสตินนี่เป็นเมืองหลวงของเท็กซัสนะคะ
Austin. อือฮึ
อยู่ไกลจากยูสตันขับรถกี่ชั่วโมงลูก3ชั่วโมงเนาะ
2 ชั่วโมงกว่าแค่นั้นอือฮึ
2 ชั่วโมงกว่า ก็ประมาณไม่ถึง200 ไมล์ออสตินนี่เป็นเมืองน่าอยู่นะ จะมีเป็นภูเขาเตี้ยๆน่าอยู่แล้วก็ส่วนงานของราชการนี่จะอยู่ที่ออสติน ที่สำคัญก็คือมีมหาวิทยาลัยที่ดังหน่อยก็คือ University of Texas at Austin ซึ่ง
อือฮึ UT
เมืองนี้ทั้งเมืองน่ะก็มีแต่นักศึกษาเต็มไปหมดนะคะ แล้วก็หน่วยราชการก็จะอยู่ที่นี่ ทีนี้เรื่องที่มันเกิดขึ้นเนี่ย ก็มีคนที่ทำงานอยู่ IBM กลุ่มหนึ่ง อันนี้เป็นกลุ่มทำงานนะคะ เป็นทีมของเขา ซึ่งเขาระดับนี้ก็เป็น Executive กันแล้วล่ะ แต่ว่าเขาจะอยู่กันคนละเมือง คนหนึ่งอยู่แคลิฟอร์เนีย คนหนึ่งอยู่ดัลลัส แต่เขาจะได้งานมาเป็นทีม เพราะฉะนั้นเวลาเขาจะประชุมกันเนี่ย เขาก็จะประชุมกันผ่านทางอินเทอร์เน็ตเนี่ยนะคะ จากเมืองต่างๆ แล้วก็มีโปรแกรมว่าโอเค มีschedule ว่าวันนี้จะเวลาเท่านี้เท่านี้จะต้องคุยกันเปิดเครื่องคอมพิวเตอร์คุยกัน แล้วก็ประชุมกัน แล้วก็ทำงานร่วมกัน ทีนี้วันนั้นเนี่ยเป็นเดือนพฤศจิกายนนะคะวันที่ 16 ปี 2001 20 ปีแล้วนะ เวลานั้นเนี่ยมีstorm ใหญ่ทีเดียวที่ออสติน thunderstorm มีอะไรต่ออะไรก็ทุกคนก็ไม่ค่อยอยากจะออกจากบ้านกันแหละ วันนั้นเนี่ยวันที่ 16 เดือน November เนี่ยก็ทำไมถึงติดต่อเพื่อนร่วมงานคนหนึ่งไม่ได้คือ Diane Holik เธออายุ 43 ปี เธออยู่ที่ออสตินนะคะ ก็ติดต่อไม่ได้ เอ๊ะทำไมปกติแล้วก็จะต้องเปิดเครื่องแล้วก็คุยกันประชุมกัน แต่วันนี้ติดต่อไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นเพื่อนก็สงสัยว่าเกิดอะไรขึ้น คือจริงๆแล้วเนี่ย Diane Holik เนี่ย เธอมาจากนิวยอร์กนะคะ เธอไปอยู่หลายเมืองเลยด้วยความที่เธอทำงานในลักษณะเป็น เกี่ยวกับ IBM แล้วก็อยู่ในลักษณะเป็น Executive แล้วก็ไม่จำทำงานอยู่กับบ้านนะคะ ก็เป็นระดับ Executive หน่อยแล้ว จนกระทั่งเธอย้ายมาอยู่ที่ออสติน เธออยู่มา 5 ปีแล้ว แล้วเธอก็ซื้อบ้านอยู่ที่ออสตินนะคะ ทีนี้เมื่อ 2 เดือนที่แล้วเนี่ยเธอไปรู้จักผู้ชายคนหนึ่ง ทางเดททางออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยเป็นที่เขาแนะนำให้คนรู้จักกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็สนิทสนมกันไปมาหาสู่กัน จนกระทั่งมั่นกัน เพราะฉะนั้นไดแอนเนี่ยก็พยายามที่จะขายบ้าน เธอซื้อบ้านนะบ้านเธอใหญ่ทีเดียว
อือฮึ
เธอก็อยากจะขายบ้าน เพราะว่าเธอมีคู่หมั้นแล้วใช่ไหมเธอเพื่อที่เธอจะย้ายไปอยู่ที่ยูสตัน แฟนเธอคู่หมั้นเธออยู่ที่ยูสตัน จะย้ายไปยูสตัน เธอก็พยายามจะขายบ้าน ทีนี้เมื่อหาไดแอนไม่เจอทำไงดี เพื่อนที่แคลิฟอร์เนียก็เลยโทรศัพท์หาตำรวจ
อือฮึ
นะคะ แจ้งมาที่ตำรวจว่าช่วยไปดูให้ทีหน่อยได้ไหมว่าทำไมแดนไม่ตอบรับเลยอะไรเครื่อง คอมพิวเตอร์ก็ไม่เปิดโทรศัพท์ก็ไม่รับก็คงไม่ได้คิดอะไรเป็นรุนแรงอะนะเพราะว่าคนเราเนี่ยบางทีอะไรที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ยไม่ได้คาดหวังหรอกว่ามันจะเกิดขึ้น
อือฮึ
ก็คิดว่าอาจจะออกไปข้างนอกหรืออาจจะไปไหนทำอะไร ช่วงนั้นมันมีฝนตกหนักแล้วก็มีพายุ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คิดว่าอาจจะไฟดับหรืออยู่แต่ในบ้านไม่ออกไปไหนอะไรแบบนั้น ก็โอเค พอตำรวจไปตำรวจก็ไปสัก 5:30ตอนเย็น พอไปถึงเนี่ยก็เข้าบ้านไม่ได้นะคะ พอดีว่าข้างบ้านที่เป็นบ้านติดกันเนี่ยเขาเป็นคนที่ขายบ้านไม่แหลมจะเรียก realtor นะ
อือฮึ
เป็น realtor เนี่ยเขามีอาชีพอันนี้ แล้วเขาเป็นเพื่อนกับไดแอน แล้วเขาเป็นคนที่จะขายบ้านให้ไดแอนเขาเห็นรถตำรวจมาจอดหน้าบ้าน
Okay. อือฮึ
พอมาเห็นรถตำรวจจอดหน้าบ้านเขาก็แนะนำตัวเลยว่าโอเคเขาเป็น realtor ของไดแอนเขามีกุญแจ เขาจะให้กุญแจตำรวจที่เจอปกติตำรวจก็เปิดไม่ได้เพราะ
ใช่
กริ่งก็ไม่มีคนอยู่ใช่ไหมไม่โทรศัพท์ก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้ก็บุกเข้าไปไม่ได้ไม่มีเหตุ
อือฮึ
คนนี้เขาก็บอกไม่เป็นไรเขาเป็น realtor เขาเปิดได้เขาจะเปิดให้ตำรวจเข้าไปดู พอตำรวจเปิดเข้าไปดูก็ชั้นล่างก็โอเคนะไม่ได้เป็นอะไรมากมายไม่ได้รื้อค้นอะไรนักหนาก็เรียบร้อยดีก็ขึ้นไปชั้นบนปกติ master room จะอยู่ข้างล่างนะคะชั้นบนนี่จะเป็นห้องพักเป็น
อือฮึ
guest room อะห้องรับเป็นห้องสำหรับให้แขกมาพัก ปรากฏไปพบศพ
อ๋อ
ไดแอนนอนคว่ำหน้าอยู่ที่ห้องที่เป็น guest room นอนคว่ำหน้าดู
Man.
พอตรวจสภาพศพเธอถูกรัดคอ นะมีรอยเหมือนถูกมัดที่คอ แต่ว่าไม่รู้ว่าทำมัดด้วยอะไรแต่ว่าตายด้วยแบบขาดอากาศหายใจ แล้วก็ที่ข้อมือทั้งสองก็ถูกมัดอีกเหมือนกัน
Okay.
แล้วก็ ช่วงที่มัดที่ข้อมือทั้งสองเนี่ยมัดตั้งแต่เธอยังไม่ตายนะเพราะฉะนั้นมีรอยว่ามันมีแบบเหมือนเธอยังไม่เสียชีวิตน่ะ ยังไม่ตายแล้วก็มัดก็ไม่เข้าใจว่าตำรวจก็สงสัยว่า มันสภาพการเสียชีวิตนี่มันแปลกๆแล้วก็แหวน
Uh-huh.
ที่ เธอแหวนมั่นของเธอหายไป
Oh, okay.
แล้วก็กล่องเครื่องไอ้เครื่องไอ้เจวเวลรี่อ่ะไอ้เครื่อง ประดับอะไรทั้งหลายที่มีราคาหน่อยของเธอหายไปเธอมีสตางค์อ่ะนะบ้านเธอก็ใหญ่เงินของเธอก็หายไปตำรวจก็โอเคก็จัดการหลังจากที่ไปตรวจสภาพศพแล้วเนี่ยพบว่าเธอเสียชีวิตประมาณสัก บ่าย 3 โมงเย็นประมาณหลัง 3 โมงเย็นไปจนถึงตี 3ช่วงนี้ อยู่ระหว่างช่วงนี้หมอเขาก็จะให้ช่วงเวลาที่เสียชีวิตเขาไม่สามารถจะกำหนดเป็นเด็ดขาดลงไปได้
ใช่ อ่าฮะ
ทีนี้ตำรวจก็จะเริ่มตรงไหนดีพอตำรวจก็แจ้งข่าวออกไปข่าวก็ออกไปอะนะคะข่าวก็ออกไปเพราะว่าไดแอนนี่เธอจะขายบ้าน เพราะฉะนั้นเนี่ยหน้าบ้านของเธอเนี่ยที่บ้านที่อเมริกานะคะแม่แหลมเล่านิดนึงเล่าหลายครั้งแล้วท่านก็จะ ฟังหลายหนแล้วว่าหนึ่งไม่มีรั้วสอง ทางเดินหน้าบ้านเนี่ยเดินได้ตลอดเลย
อือฮึ
นะคะยูจะเดินเข้าไปเคาะประตูบ้านไหนได้ทุกบ้านเลย
ใช่
แล้วถ้าบ้านไหนที่จะขายเนี่ยเขาจะมีป้ายติดเอาไว้ตรงทางเดินเลยว่าบ้านนี้ขายกำลังขายแล้วก็ให้ติดต่อไปที่ agent realtor คนนั้นคนนี้เบอร์โทรศัพท์อันนั้นอันนี้และบางแห่งเนี่ยจะมีกระดาษนะคะเป็นกระดาษแบบ A4 เนี่ยกระดาษที่พิมพ์คอมพิวเตอร์เนี่ยวางเอาไว้ว่าลักษณะเป็น floor plan ของบ้านราคาบ้านแล้วก็รายละเอียดของบ้านเพื่อที่ว่าใครสนใจก็มาหยิบเอาไปนะคะเราอย่างน้อยเราก็รู้แล้วว่าบ้านนี้ราคากี่แสนกี่แสนเหรียญนะคะแล้วก็ข้างในมีกี่ห้องมีเครื่องซักผ้าให้ไหม
อือฮึ ใช่
สำหรับจะขายนะคะถ้าสนใจก็ดู ก็มีชื่อบอกแล้วก็โทรศัพท์ไปนัดได้ทีนี้พอข่าวออกไปปั๊บเนี่ย ก็มีคนโทรศัพท์หาตำรวจเยอะแยะเลย
อือฮึ
นะคะบอกว่าโอ้ยมีผู้ชายคนหนึ่งมาหาฉันมาบอกกับฉันว่าจะมาขอดูบ้าน นะไม่ได้มาจาก realtor มาเอง
ใช่เพราะปกติคนจะมาดูบ้านอ่ะต้องมากับ realtor แล้วก็ต้อง
นัดก่อน
ทำ appointment ทำนัดว่าจะมาเวลานี้วันเวลานั้นแล้วคนที่ขายบ้านอ่ะก็ออกไป
ค่ะ
ไม่อยู่ที่บ้าน
คนซื้อกับคนขายนี่ไม่เจอกันเลยนะ
ไม่เจอกันเลย
ค่ะแล้วถ้าสมมุติมาชอบใจบ้านนะ จะไปติจะไปอะไรมันนั้นดีอันนี้ไม่ดีชอบตรงไหนไม่ชอบมีอะไรเขาก็จะบอกกับ realtor realtor เขาก็จะเป็นตัวกลางนะแล้วสมมุติว่าบ้านนี้ราคาแสนเหรียญจะต่อสักเหลือ
ใช่
9,500 เงี้ย ก็ต้องต่อผ่าน realtor นะผู้ซื้อกับผู้ขายไม่ได้เจอกันนะ
แล้ว realtor บอกตลอดว่า ถ้าใครมาเคาะประตูที่บ้านอยู่จะดู
ไม่ให้เปิด
แล้วไม่ได้มีนัดกัน บอก no บอกว่าอยู่เข้ามาไม่ได้นั่นปกติ
เพราะว่ามัน เราก็ไม่รู้เขาเป็นใครนะ
ใช่
ทีนี้พอคนชาวบ้านเนี่ยที่เขาขายบ้านก็จะมีติดป้ายไว้ใช่ไหมหน้าบ้านเนี่ยเขาก็โทรมาหาตำรวจหมดเลยบอกว่ามีผู้ชายคนหนึ่งเข้ามาหาฉันมาเคาะประตูทีนี้คนเนี่ยถ้าจะขายบ้านเนี่ยถ้าสมมุติเขามาเคาะประตูเนี่ยแล้วไม่มีคนอยู่บ้านเป็นต้นว่าเราบ้านเนี่ยไม่มีคนอยู่เลยเมื่อเคาะประตูมันก็ไม่มีใครเปิดใช่ไหม
ใช่ อือฮึ
แต่ถ้าสมมุติเจ้าของบ้านยังอยู่หรือถ้าบ้านนั้นเป็นบ้านเช่าแล้วคนยังอยู่ในบ้านเนี่ยเขาก็ต้องมาเปิดโดยธรรมชาติเนี่ยนะว่าเป็นใครมาจากไหนจะเปิดให้เข้าหรือไม่ให้เข้ามันอีกเรื่องหนึ่งแต่ถ้าสมมุติเป็นบ้านเราถ้าเราจะขายแล้วถ้าเขามาถึงแล้วเขาบอกเขาไม่ได้มากับ realtor นะแต่เขาอยากซื้อบ้าน ด้วยตัวเองทีนี้คนเราอ่ะบางทีอยากขายบ้านน่ะเพราะฉะนั้นถ้าเขาบอกว่าเขาจะมาซื้อด้วยตัวเขาเองบางทีเราก็ยอมโอเคคุยด้วยนะบางทีก็ให้เขามาดูว่าบ้านเป็นยังไงยังไงใช่ไหมฮะยังไงเขาก็อยากดูคนคนนี้เนี่ยเข้ามาบอกว่า เขาเนี่ยจะไปขายที่ดินของเขาคือเป็นลักษณะเป็นฟาร์มเป็น ranch อ่ะเป็น
Yeah.
ranch ก็ที่ดินเขาเยอะเนี่ยเขาไปขายเขาขายได้เพราะฉะนั้นเขาจะมีเงินสดและเขาจะมาซื้อบ้านด้วยเงินสด
ขอเข้าเหรอ
เขาขอเข้ามาดูแล้วเขาบอก
เข้าไปดู
เขาขอแล้วก็เขาวันเนี้ยเขามาดูก่อนแล้วเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเนี่ยเขาจะต้องให้ภรรยาเขามาดูด้วยมาดูอีกครั้งหนึ่งแต่วันเนี้ยเขามาดูก่อนแต่เขาจะรีบซื้อแล้วเขาจะจ่ายเงินสด
อืม
ทีนี้บ้านหลายแห่งเนี่ยก็ไม่ให้เข้า ที่เขาโทรมาหาตำรวจกันเนี่ยนะหลายเจ้าเลยบางแห่งเขาก็ไม่ให้เข้าบาง
อ่าฮะ อือฮึ แสดงว่าผู้ชายคนนี้ลองหลายบ้านเลย
ลองหลายบ้านเห็นบ้านไหนมีป้าย
ก็ไปเลย
เข้าเลยแล้วนี่บางบ้านเขาก็บอกว่าเขามีลูกเล็กๆเขาไม่ให้เข้า
ใช่ดีแล้ว
ใช่ไหม แล้ว บางแห่งเขาก็บอกว่าเขาอยู่คนเดียวเขาก็ไม่ให้เข้าสามีไม่อยู่บางแห่งก็มีสามีอยู่ด้วยก็ไม่ได้ผลใช่ไหมจนกระทั่งเวลาผ่านไปตำรวจก็ให้คนเหล่านั้นมาสเก็ต สเก็ตภาพว่าคนนี้หน้าตายังไงยังไงยังไง นะคะตำรวจก็ได้สเก็ตพอได้สเก็ตภาพปั๊บตำรวจก็ออก media เลยออกทีวีออกอะไรตาอะไรว่า หน้าตาเป็นอย่างนี้อย่างนี้ก็มีคนโทรมาอีกมีอยู่คนหนึ่งโทรมาเลยบอกว่าคนนี้เนี่ยเคยมาดูบ้านเขาทีหนึ่งแล้ว แล้วก็มาซ้ำอีกครั้งหนึ่งพอมาครั้งแรกเนี่ยเขาก็ให้เข้าไปดูแต่เขาดูแล้วแปลกๆแล้วก็หายไปแล้วก็มาซ้ำอีกครั้งจะมาดูอีกเขาก็ไม่ให้เข้าแล้วเขาบอกเขาก็จดเบอร์ทะเบียนรถ
เออโอเค
เบอร์ ไอ้รถอะว่ารถอันนี้เป็นรถแวนไอ้เป็นรถ
Smart.
minivan สีออกจะ brown ออกจะ silver brown อย่างนั้นนะคะก็บอกว่าเขาบอกเขาก็จดตำรวจก็แหมโชคดีเหลือเกินก็ได้ชื่อได้มา ก็ปรากฏว่าไปได้เป็นชื่อแพทริกแอนโทนีลูโซอายุเท่ากันกับไดแอนนั่นแหละ44ปรากฏว่าพอเจอคนนี้เข้าก็ตามไปที่บ้านนะคะเขาก็มีบ้านอยู่ ปรากฏว่าเขาอยู่กับ church น่ะเขาไปทำงานอยู่กับ church เป็นคน ออก organize เกี่ยวกับเรื่องดนตรีของ church เป็นเขาเรียกว่าเป็น music minister อยู่ที่ church ที่แบสทอปแบสทอปนี่อยู่ไม่ห่างจาก ออสตินนะคะ
Austin อือฮึ
ขับรถก็ประมาณไม่ถึงชั่วโมงนะลูก
ไม่ถึง
อ่าฮะเป็น community เล็กๆนะแล้วก็น่าแปลกใจว่าโอ้ยคนนี้นี่อยู่กับ church ตำรวจก็เชิญเอามาพูดช่วงที่เขาไปหาตำรวจเขาก็ไปโดยดีนะเพราะว่าตำรวจไม่ได้เจอข้อมูลหลักฐานอะไรเลยไม่ได้ทิ้งร่องรอยอะไรเอาไว้เลยตอนไปเจอสภาพศพของไดแอนเนี่ยไดแอนแต่งตัวเต็มเรียบร้อยนะคะไม่ได้มีเสื้อผ้าฉีกขาดและไม่มีร่องรอยการข่มขืนหรือล่วงเกินทางเพศเลยไม่มีเลยเพราะฉะนั้นคดีนี้แต่แหวนนะหายไป นะคะแล้วก็กุญแจสำรองซึ่งปกติตามบ้านเนี่ยนะคะมันก็จะมีกุญแจทิ้งเอาไว้สำหรับเวลากุญแจที่เราติดตัวไปแล้วกุญแจอีกอันนึงก็จะทิ้งไว้ในบ้านใกล้ๆประตูเพื่อว่าอันนั้นลืมเดี๋ยวลืมอันนั้นเอาอันนี้ทำนองนั้น ก็ หายไป ตำรวจก็สงสัยแล้วก็โอเคแต่ก็พยายามหาหลักฐานมากที่สุดเขาก็ปฏิเสธว่าเขาไม่ได้ไปถึงเขาไปเขาบอกว่าเขาก็แค่ไปดูบ้านเดียวเองแต่เขาก็ไม่ได้ไปดูไม่ได้มีหลักฐานอะไรว่าเขาไปทำอะไรนะคะถึงแม้ใครๆจะบอกว่าโอ้คนเนี้ยมาคนนี้มาเขาบอกเขาไม่มีหลักฐานแล้วเขาบอกว่าช่วงเวลานั้นเนี่ยเขาอยู่ที่แบสทอปมันก็ไกลใช่ไหม แต่ปรากฏว่าตำรวจดูแล้วเนี่ยไอ้โทรศัพท์เขาเนี่ยเขาไปอยู่แถวแถวบ้านไดแอนนั่นแหละนี่ก็คืออันหนึ่งที่นี่วิทยาศาสตร์เนี่ยช่วยนะคะ
ใช่
แล้วหลังจากนั้นเนี่ย ผ่านไปเนี่ยเพื่อนของไดแอน ก็ขึ้นมาให้การว่า ก่อนเวลาที่ไดแอนจะถูกฆ่าเนี่ยประมาณเที่ยงเนี่ยเขาพูดโทรศัพท์กับไดแอนว่าไดแอนพยายามติดต่อไดแอนแต่ก็ติดต่อไม่ได้แล้วสักพักหนึ่งก็ได้ติดต่อกันประมาณเที่ยงคือพวกนี้เวลาเขาจะ conference meeting อะไรเนี่ยเขาจะเริ่มประมาณสัก 9 โมง 10 โมงนะทุกคนพร้อมแล้วเวลาจากแคลิฟอร์เนียอะไรต่ออะไรเนี่ยเวลามันจะต่างกันเขาก็ต้องหาเวลาที่เหมาะที่สุดไดแอนมารับโทรศัพท์แล้วก็บอกกับเพื่อนว่า ที่มารับช้าเนี่ยที่ติดต่อกับยูช้าเนี่ยเพราะว่าเมื่อกี้นี่มีคนเข้ามาดูบ้าน เขามาดูเนี่ยเขาบอกเลยว่าเขาจะขาย ฟาร์มของเขาแล้วเขาได้เงินสดมาเขาจะมาซื้อบ้านไดแอนนี่บ้านไดแอนนี่ตั้งราคาไว้ ประมาณ 440,000 เหรียญประมาณ15 ล้านบาทไทย
ว้าว
นะคะแล้วคนนี้เขาจะซื้อเงินสดเลยเขามาขอดูแล้วก็อาทิตย์หน้าเขาจะพาภรรยาเขามาดูเพื่อจะตัดสินใจแต่เขาจะรีบซื้อแดนก็ตื่นเต้นมากเลยว่าจะขายบ้านได้
อือฮึ
แล้วบางทีเนี่ยการที่ตัวเองขายเองเนี่ย มันหมายความว่าปกติเนี่ยเวลาเราขายบ้านเนี่ยเรา realtor เขาจะชาร์จไป 6%
อือฮึ
นะคะทีนี้ถ้ากรณีที่เราขายเองมาจากเราเนี่ยเราอาจจะต่อรองกับ realtor ได้เขาอาจจะให้เรา เขาจะชาร์จเรา 3% แล้วเราได้ 3% คืออย่างน้อยที่สุดเราก็จ่ายน้อยลงเพราะทุกคนก็อยากขายบ้านกันนั่นน่ะไดแอนก็อยากจะย้ายไปอยู่ที่ยูสตันเต็มที่แล้วอะแล้วเพื่อนก็บอกเนี่ยเขาเพิ่งออกไปเดี๋ยวนี้แล้วหลังจากนั้นก็ไม่ได้ข่าวอีกเลย
เออ เงียบเลย
ตำรวจก็เลยคิดว่าไอ้กุญแจที่หายไปเนี่ยปกติกุญแจมันจะอยู่ใกล้ๆประตูใช่ไหมลูก
อือฮะ
นะ เข้าใจว่าคนนี้หลังจากมาดูบ้านแล้วยังไม่ได้ทำอะไรแล้วออกไปแล้วก็เอากุญแจไปแล้วกลับเข้ามาใหม่
ใช่
กลับเข้ามาใหม่แล้วถึงมาฆ่าช่วงที่เพื่อนถามเนี่ยเพื่อนก็บอกว่าอยู่ไม่อย่าให้ใครที่ไม่รู้จักเข้ามาในบ้านนะมันอันตรายนะ
แมน
แล้วก็อีกอย่างของมีค่าอะไรให้เก็บไปด้วย แดนก็บอกไม่เป็นไรไอ้แหวนมั่นก็ยังอยู่ที่มือฉัน ไม่ต้องห่วงแล้วก็หลังจากนั้นเขาก็ติดต่อไดแอนไม่ได้เลย
เงียบไปเลย
นะคะ ก็เลยตำรวจก็เลยคาดเดาเอาว่าหลังจากลุโซเนี่ยออกไปแล้วเข้าใจว่าเป็นลุโซดีแหละที่เข้ามาแล้วก็ คุยกับไดแอนแล้วก็ออกไปแล้วก็เอากุญแจไปแล้วขากลับเข้ามาก็เข้ามาได้เองเพราะมีกุญแจแล้วหลังจากนั้นอีกก็เจอ DNA ค่ะ
Oh, okay.
ที่ผ้าเทาผ้าขนหนูนะเรียกเขาเรียกเมืองไทยเขาเรียกผ้าขนหนู ที่วางอยู่ข้างล่างเนี่ยตำรวจก็เอาไปตรวจปรากฏว่าพบ DNA ของลุโซเนี่ยที่อันเนี้ย และที่ฝ่ามือของไดแอนเนี่ย มี DNA ของตรวจพบ DNA ของลุโซเนี่ยที่ฝ่ามือของไดแอนด้วยและก็เป็นหลักฐานอันเนี้ยที่ทำให้ขึ้นศาลแล้วก็ถูกตัดสินจำคุก ไม่โดนประหารนะคะจำคุกตลอดชีวิตแล้วก็จะได้
It's good.
parole ใน 44 ปี ซึ่งตอนนี้ก็เขาก็ไป อยู่กับ church ในคุกใช่ไหมลูกไป
เขาเรียนเป็น
เป็น
preacher
ในเรือนจำนะคะแหวนของไดแอนที่หายไปเนี่ยราคาประมาณ
อ่าฮะ
600,000 บาท เพราะฉะนั้นเนี่ยเข้าใจว่าเขาเห็น เพราะว่าตัวลุโซเนี่ยไม่ได้ทำงานอะไรเป็นกิจจลักษณะอยู่กับ church ก็ไม่ได้ได้ตังอะไรเท่าไหร่คนที่ทำงานคือภรรยาแล้วภรรยาก็ทำงานเป็นแค่ครูโรงเรียนเพราะฉะนั้นเขาก็มีปัญหาทางด้านการเงินแล้วลุโซเนี่ยช่วงที่ขณะที่ ออกมาเนี่ยนะที่ก่อนที่จะมาฆ่าเนี่ยเขาเคยติดคุกมาแล้ว
อ๋อ
และเขาถูกได้ parole เขาอยู่ในระหว่างได้ parole อยู่ เขาติดคุกด้วยการที่ ชอบไปข่มขู่ผู้หญิง แล้วก็ไป พยายามลักพาตัวพยายามมีไป ทำร้ายผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาถูกติดคุกแล้วเขาก็ถูกได้ parole มาช่วงที่เขาไปทำคดีเนี้ยเขาอยู่ใน on parole อยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยพอไปตรวจค้นบ้านพักเขาก็จะไปเจอหนังสือเกี่ยวกับเรื่องเพศซึ่งเกี่ยวกับใช้ความรุนแรงในเรื่องเพศก็เลยคิดว่า ลุโซ่นี่คงจะพยายามจะทำอะไรกับไดแอนแต่ว่าไม่สำเร็จก็เลยฆ่า
ใช่ โอก็คิดว่าอย่างนั้นโอคิดว่าเขาไปที่ไดแอนนะว่าจะทำข่มขืนจะทำทุกอย่างแต่ไม่แน่ไดแอนอย่าง
ค่ะ ไม่ยอม
สู้กับเขาหรือไม่ใช่เขาสู้แน่นอนแต่ว่าไม่แน่ผู้ชายเพราะไม่เคย ทำอย่างนี้เลยก็เลย กลัวหรืออย่างพอดูหนังสือดู magazine ดูหนังคิดว่าทำได้แต่ว่า
อ่าฮะ อ่าฮะ
แต่ไม่แน่ถ้าไม่ได้โดนจับนะ คนที่ทำอีกทีหนึ่งจะไม่น่าโดนข่มขืนแน่นอนถ้าเขาไม่ได้โดนจับครั้งเนี้ย
ทีนี้
ดีแล้วที่จับ
ตำรวจเขาก็บอกว่าถ้าสมมุติจะเข้ามาเพื่อจะขโมยของหรืออะไรเนี่ยมันจะต้องมาแล้วก็รีบออกไปแต่นี่ใช้เวลาอยู่ในบ้านตั้งนาน
เขาอยู่
อยู่ตั้งนานที่จะ ทำความสะอาดอะไรเลยถึงได้ไม่ได้ทิ้งร่องรอยอะไรไว้เลยไงแล้วเขามีหมาด้วยนะหมาก็ไม่ได้แสดงอะไรนะ
อ้าว
ในบ้านไดแอนเขาก็มีมะตอนตำรวจไปเนี่ยหมาก็ทำบ้านเลอะเทอะหมดเลยเนี่ยเพราะว่า เขาไม่มีคนน่ะเพราะเข้าใจว่า
เป็นวันหนึ่งแล้วอ่าฮะ
ไดแอนนี่เสียชีวิตมาตั้งแต่ตอนเย็นของวันที่15แล้วคราวนี้ไม่ใช่เกี่ยวกับเรื่องชู้สาวนะแล้วก็ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่อง ภายในครอบครัวอย่างที่แม่แหลมเล่าให้ฟังหลายๆครั้งคราวนี้เป็นเรื่องภัยซึ่งมันอาจจะเกิดขึ้นได้เมื่อไหร่ก็ได้
ใช่
มันอาจจะถึงตัวเราเมื่อไหร่ก็ได้แล้วเผอิญช่วงที่ไดแอนเขาถูกฆ่าเนี่ยเป็นช่วงที่ออสตินกำลังมีเรื่องเกี่ยวกับพายุอะไรกระหน่ำเพราะฉะนั้นเขาก็คิดทุกคนก็ อยู่แต่ในบ้านกลัวเพราะฉะนั้น ก็ไม่ได้สนใจอยากมัวแต่กลัวที่จะดูแลความปลอดภัยของตัวเองบางทีบางแห่งก็ไฟดับบางแห่งก็อย่างที่เราเคยเจอนะคะ
อือฮึ Oh yeah.
ก็ มันก็แปลกๆเพราะฉะนั้นเราต้องระวังนะคะว่าอะไรก็ตามเนี่ย มันเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาโดยที่นึกไม่ถึงอย่างเนี้ยเขาเอาจุดอ่อนของคนที่จะขายบ้านใครก็อยากขายเขาก็รู้ว่าจุดอ่อนของคนที่ขายบ้านเนี่ยก็คือ ถ้าบอกมาซื้อเองซื้อเงินสดนะ แล้วฉันเอาแน่ฉันเอาแน่เพราะว่าฉันมาเนี่ยตัดสินใจแน่เพียงแต่ให้เมียมาดูเท่านั้นเองให้ภรรยามาดูเท่านั้นเองค่ะโอเควันนี้เราคุยกันค่อนข้าง ยาวไหมไม่ยาวนักนะคะก็ขอบคุณนะคะสำหรับเรื่องแหลมก็พยายามหาเรื่องที่มัน ไม่ให้มัน แปลกๆไปบ้างเพื่อจะได้มีหลากหลายมุมที่เรามาคุยกันนะคะ ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจพอสมควร แม่แหลมเคยพูดว่าวันนี้เราจะมีเซอร์ไพรส์ใช่ไหมลูก
อือฮึเราจะมีเซอร์ไพรส์
ก็ หนูจะบอกเซอร์ไพรส์ไหม
No <laughs> แหลมบอกเอง
แม่แหลมบอกนะคือว่า วันจันทร์มันจะเป็นวันสำคัญนะเป็นวันวาเลนไทน์
Valentine's อ่าฮะ
แล้วก็ เราก็เลยคิดว่าเอ๊ะน่าเราน่าจะมีคลิปอันนึงที่เราจะออกมาในวันวาเลนไทน์
Extra ใช่
แล้วก็เป็น extra เนาะ
มันเพิ่มอันหนึ่ง yes surprise
แล้วก็อีกอย่างเราจะได้คุยว่า วันนั้นเป็นวาเลนไทน์ เราคิดอะไรกันแล้วเราอยากจะอวยพรกันยังไงนะคะวาเลนไทน์มันมีความทำให้ทุกคนมีความสุขยังไงดีไหมคะโอเค
yes
แล้วเราจะเจอกันวันจันทร์นะ
ปกติวันพุธกับวันศุกร์
เราจะเจอกันแค่วันพุธกับศุกร์แต่นี้เราจะเพิ่มวันจันทร์ขึ้นมาแล้วเรามาดูกันว่า
ใช่
เราจะ ไปกันยังไงต่อนะคะว่าเราอาจจะทำต่อหรือว่าเราอาจจะเซอร์ไพรส์แล้วก็มันอยู่ที่ว่าท่านสนใจไหมแล้วก็
อือฮึ
เรา มันการทำงานมันก็ต้องใช้เวลาแล้วก็ ใช้ความ มุ่งมั่นที่จะทำให้มันดีขึ้นดีขึ้นนะคะขอบคุณมากนะคะสำหรับ ทุกท่านแล้วก็อย่าลืมบอกเพื่อนให้มาฟังเราจะได้มีเพื่อนกันหลายๆคนค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะบาย
บาย